ผู้ชายหลงรักคุณแบบติดหนึบเลยนะคะ ข้อที่1ค่ะ คุณต้องเป็นความสดใสค่ะ ตรงกันข้ามกันกับสาวๆหลายคนนะคะ ที่อาจารย์เปิ้ลเห็นว่ามีปัญหามากเลยคือน้อยเศร้ารอคอยเขาเมื่อไหร่จะมาหานะ เมื่อไหร่จะได้รับความรักนะเขาไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนตอนที่จีบกันที่รักนั่นมันช่วงโปรโมชั่นตอนนี้เราเข้าสู่เรื่องจริงแล้วค่ะ ที่เราจะสามารถอยู่กินกันได้ไหมสร้างครอบครัวกันได้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะติดหนึบกับคุณนะหลงไหลคุณหลงรักคุณนั้น คุณต้องเป็นความสบายใจให้เขาถามว่าสบายใจระดับไหน สบายใจระดับที่ว่ารู้สึกว่าคุณเนี่ยนะเป็นช่วงพักร้อน เป็นทะเลที่สดใสที่เขาจะต้องรีบเคลียร์ทุกอย่างแล้วรีบมาเสพการพักร้อนกับคุณนะคะ นั่นคือความรู้สึกที่ว่าคุณคือน้ำส้ม คุณคือชายหาด คุณคือเก้าอี้ชายหาดให้เขาเอนกายนะคะ เป็นทรายเป็นน้ำให้เขาได้เสพแล้วรู้สึกสบายใจ โอ้โห ตรงเนี้ยถ้าคุณเป็นได้นะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนวุ่นวายแค่ไหนเขารู้สึกว่าเหมือนอยู่ใกล้เราแล้วเราได้เสพสิ่งพวกนี้ซึ่งสาวๆหลายคนทำไม่ได้ แต่ถ้าคุณทำได้คุณจะเป็นคนพิเศษนะคะ นั่นก็คือไม่ใช่สาวนักดราม่าแต่เป็นคนที่โคตรสดใสจนเหมือนทะเลในช่วงพักร้อนค่ะ ต่อมาข้อที่2ค่ะ ความอ่อนแอทางจิตวิญญาณ ความกลัวว่าเขาจะมีคนอื่น ความกลัวว่าเขาจะทิ้งไป การกลัวว่าจะไม่ได้แต่งงาน การกลัวว่าเขาจะทำนู่นทำนี่นั่น ทั้งหมดนี้คือ energy ของความอ่อนแอหมดเลยค่ะ แรกๆที่คบกันเนี่ยเขาอาจจะยังรับได้อยู่ แต่ถ้าคุณระแวงบ่อย หึงเก่งนะคะ แล้วก็ทำตัวน้อยๆเศร้าๆนะคะทำตัวอ่อนแอกว่าอะไรก็ยอมเขาไปหมด ผู้ชายเขารู้สึกถึงความที่ไม่ท้าทาย ความที่เขารู้สึกไม่ท้าทายเขาก็จะไปหาอย่างอื่นที่ท้าทาย เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายบางทีเขาชอบคนที่แบบ เหมือนเพื่อนสนิทพิศวาสอะเตะก้นกันได้ ทักกันได้ กล้าโกรธกล้าแสดงความก้าวร้าวเล็กๆเนี่ยที่ประมาณว่าต่อต้านว่านี่ เธอทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ ถ้าเธอทำอย่างฉันอย่างเงี้ยเธอจะมีมาตรการ1 2 3 4 5ที่ทำให้เธอจะต้องเสียใจแน่นอน คือเป็นแบบแสบๆนิดนึง เพราะฉะนั้นผู้ชายที่จะเลือกผู้หญิงสักคนมาแต่งงานเนี่ยบางทีเขาอยากได้คนที่ทัดเทียมกับเขาอะเขาไม่ได้อยากได้คนอ่อนๆกว่า ผู้หญิงบางคนบอกว่าอุ้ยไม่กล้าทำอย่างนี้เดี๋ยวผู้ชายโกรธเดี๋ยวผู้ชายไม่รักไม่จริงเลยค่ะ ผู้ชายเขารู้สึกทัดเทียมอะแล้วเวลาที่เขาเดินไปไหนคู่กับคุณเขาภูมิใจอะเขาไม่ได้เดินมากับน้องสาวเขาไม่ได้เดินมากับทาสอะแต่เขากำลังเดินมากับผู้หญิงที่เขารัก ผู้หญิงที่มีค่าผู้หญิงที่มีเกียรติ เพราะฉะนั้นลองเอาไปทำดูนะคะ แต่ว่าให้อยู่ในความน่ารักนะ อยู่ในเหตุผลประมาณว่าเธอทำอย่างนี้ฉันรับไม่ได้ แต่ถ้าทำอย่างนี้ฉันจะชมเธอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะทำสิ่งที่จะได้รับคำชมจากคุณนั่นเองงั้นข้อที่2ความรู้สึกทัดเทียมสำคัญมากนะคะ ไม่ใช่การแสดงการแสดงเรียกว่า outer แต่ต้องมาจาก inner ด้านในinner ด้านในคุณรู้สึกแบบเนี้ยคุณรู้สึกถึงความทัดเทียม คุณรู้สึกถึงการมีค่า มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีนั่นเองค่ะ สุดท้ายข้อที่3นะคะ เป็นตัวของตัวเองสุดๆค่ะ ไม่เกาะติดเขามากเกินไป อยู่ไหนอะทำอะไรอะคุยกับใครอะไปด้วยได้ไหมทำไมถึงไปด้วยไม่ได้ ฉันรอเธออยู่นะถ้าเธอไม่ได้พาฉันไปฉันก็อยู่ที่เนี่ยคือเอาตรงๆนะมันน่ารำคาญแล้วก็มันก็น่าเบื่อค่ะถ้าเป็นแป๊บๆนะครั้งสองครั้งอ่ะโอเคพอปล่อยผ่านแต่ถ้าเป็นไปเยอะๆเรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่ดีต่อความสัมพันธ์ในอนาคตเลยค่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นตัวของตัวเองเช่นอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำมันมีโลกของเรามันมีโลกของเขาแล้วก็มีโลกของเราสองคนเพราะฉะนั้นคุณต้องบริหารจัดการ management ตรงนี้ให้ดีและจะทำให้ผู้ชายเนี่ยติดหนึบคิดถึงคุณหลงรักคุณคนเดียวเลยค่ะเพราะว่าคุณสังเกตดูนะข้อ1 2 3เนี่ยผู้หญิงหลายๆคนไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วทำยากเพราะทุกคนแบบตามใจตัวเองฉันจะเป็นตัวของฉันเองเขาก็เลยหนีไปจะถามว่าผู้ชายคนนี้มันคุ้มค่าคู่ควรที่คุณจะทำไหมถ้าเกิดว่าบังเอิญว่าคุ้มค่าคู่ควรที่คุณทำก็คงทำไปเถอะค่ะแล้วถ้าคุณทำมันเต็มที่แล้วมันไม่ work เป็นไปได้แม้ว่าคนมีค่าคู่ควรอย่างคุณคงต้องแจกบัตรคิวให้คนอื่นเขาเข้ามาให้คุณเลือกแล้วแหละแล้วเขาก็ต้องเสียดายที่ทำเพชรหลุดมือนะคะแต่ถ้าใครอยากได้สูตรลัดแบบเร่งด่วนไม่ต้องเสียเวลานะคะอาจารย์เปิ้ลมีมินิคอร์ส17 วิธีจิตวิทยารักนะคะทักมาที่แอปฟ้าอาจารย์เปิ้ลวทิตาเรียนเร็วนะคะแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่แท้จริงนะคะท้ายนี้อาจารย์เปิ้ลอวยพรค่ะขอให้ทุกคนโชคดีในความรักรักแท้จริงคุณคู่ควรกับรักที่ดีที่สุดเท่านั้นค่ะ